สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ 10 สิงหาคมพุทธศักราช 2568 เป็นดวงของผู้เกิดตั้ง 7 วันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความสำเร็จหลายๆรูปแบบนะครับที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับแม้จะมีสภาวะของความยุ่งยากเกิดขึ้นก็ตามนะครับในวันนี้ที่อาจจะทำให้ชาววันอาทิตย์ต้องต่อสู้ทั้งความย้อนแย้งในใจของตัวเองแล้วก็ต่อสู้กับบุคคลรอบข้างนะครับต่อสู้กับความคิดเห็นของผู้อื่นที่บางทีก็อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างสักเท่าไหร่นะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะบริหารจัดการสู่เป้าหมายความสำเร็จที่จะนำมาซึ่ง ผลประโยชน์นะครับอะไรที่รอคอยอยู่นะครับแม้จะเกิดความสำเร็จยากก็ตามนะครับก็กำลังจะเข้ามาเติมเต็มให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงต่อไปนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับการเงินของท่านก็เข้ามามากมายหลากหลายเส้นทางนะครับที่เข้ามาเติมเต็ม นะครับกับความสำเร็จอะไรที่รอคอยในเรื่องของผลประโยชน์ก็จะเข้ามาให้ท่านสมหวังสมปรารถนาและก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์เงินทองทรัพย์สินเพิ่มพูน เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการใช้จ่ายนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในการใช้จ่ายเพราะบางทีนั้นท่านอาจจะต้องใช้ความพยายามนะครับในการที่จะยับยั้งชั่งใจเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายที่เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับก็จะทำให้ท่านสามารถดูแลเงินที่เข้ามานั้นสร้างความมั่นคงความปลอดภัยไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับคนที่โสดนั้นหลายๆคนก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดโดยส่วนมากนะครับที่บางคนก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจกับความเป็นโสดนะครับแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็ไม่ได้โหยหาในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก็ยังต้องโสดส่วนใครที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์บางทีนะครับไปสื่อสารความรักความสัมพันธ์เข้ามาก็ยังไม่ได้รับการตอบรับนะครับหรือบางคนก็ยังอยู่ใน ความคิดเท่านั้นนะครับที่อยากจะให้เปลี่ยนสภาวะสถานะจากความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นคนรู้ใจนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆให้เกิดสภาวะความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับวันนี้อาจจะมีสภาวะเข้ามานะครับในเรื่องของการป้องแง่แม่งอนอะไรกันบ้างสำหรับบางคู่นะครับที่อาจจะมีปากมีเสียงกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ด้วยความเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าซึ่งกันและกันก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆและก็ดูแลกันด้วยความใส่ใจให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเดินหน้าเติบโตอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับภายใต้สำรับนะครับ อัศวินถือเหรียญนะครับการเดินหน้าเติบโตด้วยความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จใดๆที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างมั่นคงกับคุณภาพประสิทธิภาพของท่านนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ 9 5 7 1 2 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้ อะไรที่ใฝ่ฝันก็จะสมหวังสมปรารถนาได้ดังใจปรารถนานะครับที่จะทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตอย่าง รุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องวันนี้อาจจะได้พบปะผู้คน มากมายหลากหลายหน้าตานะครับที่อาจจะออกสังคมเพื่อแลกเปลี่ยนได้รับประสบการณ์ในความคิดเห็นต่างๆกับผู้ที่เขามีความสำเร็จมีประสบการณ์ในทิศทางที่ดีที่จะนำมาพัฒนาในการงาน อาชีพธุรกิจของตัวเองให้สู่สภาพของความคล่องตัวในการที่จะสู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองแล้วก็ทำให้ความสำเร็จนั้นรื่นไหลอย่างคล่องตัวในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาด้วยความ รื่นไหลนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ส่งผลให้ทางการเงินของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านสามารถที่จะกวักเรียกเข้ามาได้มากมายนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารการใช้วาจานะครับเรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์ในวันนี้ที่จะกวักเรียกเงินเข้ามาสมดังตั้งใจปรารถนานะครับเงินก็รื่นไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงแต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามาสมหวังสมปรารถนานะครับในการใช้จ่ายวันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับสิ่งโน้มน้าวเย้ายวนต่างๆนะครับที่อาจจะทำให้ท่าน ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปถ้าหากว่าไม่พยายามรักษา ความสมดุลทางการเงินของท่านเอาไว้ให้มั่นคงนะครับส่วนในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับคนที่โสดนั้นก็ยังต้องโสดต่อไปเช่นกันนะครับที่ใครเข้ามาก็แค่คบคบคุยคุยในฐานะคนรู้จักนะครับ ส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็จะมีการพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลเดินหน้าเติบโตมองถึงอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงแม้นบางคู่นะครับที่จะมีอะไรเข้ามาเย้ายวนให้จิตใจไขว้เขวบ้างก็ตามแต่ก็พยายามทุ่มเทดูแลความรักให้มีความมั่นคงให้เกิดความสมดุลอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับสองไม้เท้าท่านมีการเตรียมโครงการอะไรวางแผนนะครับตั้งเป้าหมายเอาไว้ในการที่จะเดินหน้าเติบโตสู่ความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ท่านสมหวังสมปรารถนาดังตั้งใจหวังนะครับก็จะนำมาซึ่งความสุขอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จเลขนะภายในวันนี้ของชาววันจันทร์7322นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัว ที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพลังดวงของท่านนะครับได้รับการคุ้มครองส่งเสริมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ปรุงความรู้ความสามารถของท่านและก็การได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ทำให้ความสำเร็จของท่านเข้ามาสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่รุ่งเรืองมีการเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับกับการมองเส้นทางของความรุ่งเรืองกว้างขวางมากยิ่งขึ้นการวางโครงการอะไรต่างๆนะครับที่จะขยับขยายหรือการเริ่มต้น อะไร กับการทำธุรกิจอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านได้รับการสนับสนุนสู่ความสมหวังสมปรารถนานะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในวันนี้นะครับชาววันอังคารที่บางทีสภาวะต่างๆอาจจะเข้ามาสร้างความหงุดหงิดให้กับท่านได้เพราะฉะนั้นต้องอาศัยในเรื่องของหลักธรรมะบ้างอะไรบ้างนะครับมาข่มใจเพื่อปรับสมดุลในสภาวะอารมณ์ของท่านให้มีความสดใสในทิศทางที่ดีนะครับก็จะทำให้ท่านนำพาสู่การเดินหน้าเติบโตสมหวังสมปรารถนาได้อย่างรวดเร็วในความสำเร็จที่ต้องการนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอำนวยใจนะครับใครที่รอในเรื่องของเส้นทางการเงินเงินทุนสนับสนุนอะไรต่างๆนะครับก็ได้รับการสนับสนุนเข้ามาในทิศทางที่ดีใครที่มีเป้าหมายในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่เป็นหลักๆอยู่ที่ต้องหาระดมเงินมาให้ทันกับสถานการณ์ของการใช้จ่ายนั้นก็ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะครับให้ท่านสมหวังสู่เป้าหมายดังตั้งใจ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนที่โสดนั้นถ้าใครจะเกิดอาจเกิดความรักขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีการที่จะได้พบรักที่คู่ควรที่เหมาะสมนะครับที่อาจจะพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือเดินทางนะครับที่อาจจะพบความรักความสัมพันธ์เข้ามาและก็สามารถที่จะเป็นคู่รักคู่คอมมิตเมนต์ที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไป ในความสมหวังสมปรารถนานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นจะรับการดูแลเอาใจใส่นะครับอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับถูกต้องตามลักษณะวัฒนธรรมประเพณีของคู่รักคู่ครองที่จะดูแลเอาใจใส่แม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้เสียอารมณ์หงุดหงิดบ้างก็ตามนะครับแต่ก็มองถึงเป้าหมายอนาคตอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องก็ทำให้คลี่คลายสภาวะปัญหาต่างๆนั้นด้วยความปลอดภัยร่มเย็นต่อเนื่องต่อไปนะครับภายใต้สำรับ7ถ้วยนะครับการเดินหน้าเติบโตสมหวังสมปรารถนานะครับบางท่าน อาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆออกมานะครับแต่อาจจะไม่ได้รับพลังสนับสนุนจากบุคคลรอบข้างนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจบริหารออกมาและก็ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีที่จะทำให้ท่านนั้นสมหวังสมตามเป้าหมายนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคาร 52127 นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่าน อาจจะมีอะไรเข้ามาไม่ค่อยกระจ่างชัดสักเท่าไหร่นะครับหรือวันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านที่อาจจะมีผู้จดจดจ้องจ้องนะครับในการที่จะเอารัดเอาเปรียบในผลประโยชน์ของท่านนะครับโดยเฉพาะการไม่ไว้วางใจสักเท่าไหร่นะครับกับคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวก็ได้นะครับที่บางทีนั้นอาจจะอิจฉาตาร้อนในความสำเร็จของท่านที่อยากจะดึงดูดหรือ หวังใช้เล่ห์เหลี่ยมในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์ของท่านได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในสถานการณ์ต่างๆนั้นวันนี้ชาววันพุธกลางวันนะครับก็จะได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้ที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือให้การช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับที่อะไรก็ตามที่ไม่มีความกระจ่างชัดหรืออะไรที่ทำให้เป็น ตัวถ่วงในการที่จะเดินหน้าสู่เป้าหมายความสำเร็จนั้นทำให้ชักช้าอะไรต่างๆนะครับก็จะเข้ามาคลี่คลายมาช่วยตีโจทย์ในปัญหาต่างๆเพื่อเพิ่มจุดเด่นนะครับเพื่อเติมศักยภาพไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้ด้วยความรวดเร็วต่อไปนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางวันในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็จะเข้ามาเติมเต็มด้วยความสำเร็จนะครับที่จะให้ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสภาพคล่องในทางการเงินถ้าว่ามีใครที่ก่อนหน้านี้การเงินที่ทำให้ท่านนั้นสะดุดบ้างอะไรบ้างก็ตามนะครับบางทีก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นมือเข้ามาอุปถัมภ์หรือใครที่มีฐานะดีในวันนี้นะครับก็ในทางกลับกันก็มีโอกาสนะครับที่ทำให้ท่านนั้นอาจจะนำเงินไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นนะครับเป็นการช่วยเหลือกับผู้ที่ด้อยโอกาสแต่ก็ระมัดระวังในการดูเส้นทางทางการเงินผลประโยชน์ของท่านในวันนี้ด้วยนะครับที่ต้องให้ความสอดส่องดูแลเอาใจใส่หรือความระมัดระวังไม่ว่าจะเป็น ของพกติดตัวที่มีค่าก็ตามนะครับหรือปิดบ้านปิดช่องจอดรถจอดราอะไรของท่านนะครับหรือการไม่ไว้วางใจคนในบางสถานการณ์นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเสียผลประโยชน์หรือทรัพย์สินเงินทองได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นให้ความใส่ใจเพื่อรักษาสมดุลทางการเงินของท่านไว้ด้วยความมั่นคงนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ คนที่โสดนะครับก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจกับความเป็นโสดนะครับ ที่รักตัวเองแล้วก็ผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับก็อยู่อย่างโสดๆอย่างมีคุณค่าแต่ใครถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็มีทั้ง ไอ้ความระมัดระวังนะครับที่บางทีอาจจะมีสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เข้ามาแอบแฝงซ่อนเร้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ท่านอาจจะพบกับคนที่อาจจะดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะบางทีผ่านครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่ได้เป็นพ่อไม้แม่ไม้แบบสมบูรณ์นะครับที่ยังมีอะไรลับลมคมในอยู่ในความผูกพันอันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง เช็ครายละเอียดก่อนที่จะมอบใจไปให้กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการเอื้อเฟื้อเอื้ออาทรกันในทิศทางที่ดีนะครับแม้บางคู่จะมีอะไรที่ แอบแอบซ่อนๆไม่ค่อยกระจ่างชัดกับความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็จะสามารถปรับสมดุลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดีต่อไปนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ2ถ้วยนะครับความรักความสามัคคีความอบอุ่นความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับก็จะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างเหนียวแน่นในกับชาววันพุธกลางวันนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้7 1 0 1 4 2นะครับก็ขอให้เจ้าวันพุธกลางวันมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนพลังดวงของท่าน การทุ่มเทนะครับด้วยความไม่หวั่นไหวด้วยความไม่ย่อท้อนะครับก็ทำให้ท่านสามารถคว้าชัยชนะความสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะครับในการต่อสู้ในการแข่งขันอะไรก็ตามในกลางวันนี้นะครับแต่ว่ามีการเกี่ยวกับงานวัวงานประมูลอะไรต่างๆนะครับหรือการทุ่มเทที่จะคว้าโอกาสอะไรเข้ามากับการช่วงชิงแข่งขันกับผู้อื่นบางทีก็มีอะไรลับลมคมในอยู่นะครับที่ไม่มีความโปร่งใสก็ให้ตรวจสอบด้วยความรอบคอบนะครับจะทำให้ท่านนั้นไม่เสียเปรียบไม่เสียโอกาสนะครับใช้ความนิ่งนะครับในการพิจารณาไตร่ตรองอย่างละเอียดนะครับก็จะทำให้ท่านพบกับ ประกายดีๆนะครับในการที่จะสู่เป้าหมายความสำเร็จปลอดภัยในทิศทางที่ ต้องการที่ปรารถนานะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับกับการทุ่มเทของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จนะครับที่จะดึงดูดผลประโยชน์เข้ามานะครับให้ท่านนั้นมีความมั่นคงทางการเงินนะครับการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันนะครับการดูแลทรัพย์สินสมบัติของท่านนะครับวันนี้ก็ต้องใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะครับที่บางทีนั้น อาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดีสักเท่าไหร่นะครับในการที่จะเก็บเกี่ยวหรือกอบโกยเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินของท่านนะครับก็ให้การ เช็ค ความปลอดภัยอยู่เสมอโดยเฉพาะใครที่ให้ผู้อื่นดูแลทางบัญชีบ้างอะไรบ้างนะครับดูแลทรัพย์สินของท่านก็ไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยนะครับก็ใช้ความนิ่งนะครับแบบอย่าให้เรียกว่าอย่าให้มีการตื่นตัวอย่าให้มีเรียกว่าอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่นอะไรลักษณะนั้นนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นพบกับความปลอดภัยที่ อาจจะหา ต้นตอของการที่จะใครจะมาเอารัดเอาเปรียบของท่านให้มีความปลอดภัยในเส้นทางการเงินทรัพย์สินของท่านนะครับในการใช้จ่ายนะครับท่านก็อาจจะมีความสุขุมรอบคอบยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะป้องกันการเงินทรัพย์สินของท่านไว้ให้มีความมั่นคง ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดนั้นนะครับก็ยังต้องโสดเช่นกันนะครับบางคนก็แม้นอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ก็เสาะแสวงหามาความพยายามมานะครับก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยล้าก็อยากพักกายพักใจนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับถ้าว่ามีสถานการณ์อะไรในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับที่เข้ามาก็จะมีการใช้ความนิ่งนะครับแล้วก็ทุ่มเทในการที่จะคลี่คลายแก้ไขในปัญหาในอุปสรรคปัญหาแห่งความรักนั้นนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยที่จะให้เดินหน้าเติบโตด้วยความมั่นคงแม้จะต้องทุ่มเทคลี่คลายปัญหาต่างๆด้วยความเหน็ดเหนื่อยเพียงฝ่ายเดียวก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้ออกจากสภาวะของความไม่ชัดเจนและก็เดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับ ไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนการก้าวออกจากสภาวะปัญหาต่างๆนะครับที่จะทำให้ชาววันพุธกลางคืนนั้นไปพบกับพื้นที่ของความมั่นคงโดยความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืน7745นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านนะครับ10 เหรียญนะครับความสำเร็จจับทำอะไรก็สู่เป้าหมายแห่งความรุ่งเรืองเข้ามาสมหวังสมปรารถนานะครับในความมั่นคงในความสำเร็จนั้นก็มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์เข้ามาอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคง อย่างเรียกว่าไม่มีและไม่มีลิมิตจำกัดในความสำเร็จนั้นนะครับ บางทีก็อาจจะมีอะไรวันนี้นะครับเข้ามาเซอร์ไพรส์ในบางสถานการณ์นะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับแต่ก็จะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาที่จะทำให้ท่านนั้นสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับที่จะมาเติมเต็มของความมั่นคงเติมเต็มของความอุดมสมบูรณ์เข้ามานะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับ ข้อดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับที่จะทำให้ท่านมีความอุดมสมบูรณ์เงินเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นวันนี้ก็จะมีโอกาสอะไรทางการเงินนะครับที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ซึ่งบางสถานการณ์นั้นนะครับก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นเส้นทางการเงินเข้ามานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโครงการอะไรใหญ่ๆสำคัญสำคัญที่มีผลประโยชน์มากมายนะครับหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงก็ตามนะครับที่จะทำให้ท่านคว้าโอกาสงามๆเข้ามากับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจากวันพฤหัสบดีคนที่โสดนั้นนะครับก็อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างเหนียวแน่นเช่นกันนะครับที่มีทั้งเรียกว่าอย่างเลือกพอสมควรนะครับในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นพิจารณาอย่างลึกซึ้งนะครับการที่จะมีความรักสักครั้งหนึ่งนะครับต้องคู่ควรเหมาะสมจริงๆหรือใครที่อยู่กับครอบครัวรักกับตัวเองนะครับก็มีความผูกพันอย่างเหนียวแน่นกับคนในครอบครัวก็ยังไม่โอยาในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็เรียกว่าอาจจะเข้ามาแบบที่คาดไม่ถึงนะครับที่อาจจะเกิดความผูกพันขึ้นและก็บางทีอาจจะพบกับคนที่อ่อนเยาว์อ่อนวัยนะครับที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันที่จะเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นและในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ที่เข้ามาแบบ เซอร์ไพรส์นะครับก็จะสร้างความมั่นคงแข็งแรงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการหอมชมปลอนปนกันในทิศทางที่ดีนะครับที่คำนึงถึงความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นในความรักความสัมพันธ์นะครับดูแลเอาใจใส่กันด้วยความใส่ใจวันนี้ก็จะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์ในบางคู่หรือหลายๆคู่นะครับที่อะไรที่ไม่เคยเติมเต็มให้นะครับหรือไม่เคยมอบให้กับความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานที่จะเข้ามาให้เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่เข้ามาเสริมสร้างคุณภาพประสิทธิภาพในความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับไปที่สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับ10ไม้เท้า หลายๆอย่างนะครับที่อยากจะทำให้ชาววันพฤหัสบดีรับกับสภาวะนะครับในการ เหน็ดเหนื่อยนะครับซึ่งอาจจะเรียกว่างานเข้ามามากมายจนล้นมือถึงคาดไม่ถึงนะครับก็ทำให้ต้องเต้นต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรแต่ท่านก็สามารถที่จะปรับสมดุลในสู่สภาพคล่องสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างแข็งแรงมั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดี 08 1110 นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์พลังดวงของท่านนะครับ การออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่ไม่ตอบโจทย์ออกจากสภาวะของการอยู่กับที่นะครับเพื่อที่จะพุ่งเป้าเดินหน้าเติบโตต่อไปในพื้นที่ในดินแดนในสถานการณ์ของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูแบบรวดเร็วนะครับที่จะเข้ามาอาจจะมีสถานการณ์ของการเดินทางโยกย้ายนะครับที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับบางท่านที่มีเข้ามานะครับก็ทำให้ในสถานการณ์ของความใฝ่ฝันความปรารถนาของชาววันศุกร์นะครับก็จะสู่เป้าหมายความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับที่รอคอยอะไรในความหวังในความสำเร็จนะครับแม้จะเจอกับสภาวะปัญหาอะไรต่างๆก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะปัญหานั้นแล้วก็พุ่งตัวไปสู่ความสมหวังสมปรารถนาตามความใฝ่ฝันของท่านนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับการเงินของท่านตากว่าก่อนหน้านี้การเงินของท่านสู่อากาศสภาพคล่องนะครับบางท่านก็จะเรียกว่ามีกับสถานการณ์จ่ายที่ต้องใช้จ่ายมากมายนะครับหรือกับการใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองกับสิ่งเย้ายวนต่างๆแล้วก็ทำให้การเงินของท่านเรียกว่า อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านก้าวออกจากสภาวะนั้นนะครับไปสู่ความปลอดภัยทางการเงินของท่านต่อไปนะครับส่วนใน เส้นทางของความรักความสัมพันธ์นะครับของชาววันศุกร์ในวันนี้คนที่โสดนั้นนะครับก็ยังหลายๆท่านนะครับที่ยังอยู่ในสภาวะของความเป็นโสดที่ใครเข้ามาก็ยังคบในฐานะคนรู้จักแต่ใครเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็จะมีพุ่งตัวเข้ามาสร้างความผูกพันได้ด้วยซึ่งอาจจะเกิดจากสถานการณ์ของการเดินทางนะครับที่จะไปพบกับใครในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่จะเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับให้มีการพัฒนาไปทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าคู่ใดนะครับมีอะไรเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้เกิดความหงุดหงิดหรือเสียอารมณ์ในความรักความสัมพันธ์ให้มีการหันหน้า ให้มีการหันหลังให้กันบ้างอะไรกับสิ่งเย้ายวนนะครับที่อาจจะทำให้จิตใจไขว้เขวในความรักความสัมพันธ์ก็จะอ่านกลับมาดูแลนะครับมาใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ด้วย ความรู้สึกที่ดีๆต่อไปที่จะนำพาความรักความสัมพันธ์นั้นสร้างความมั่นคง ให้เกิดขึ้นต่อไปนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ครับราชาถือดาบนะครับท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยเหตุด้วยผลด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยประสบการณ์นะครับและก็รู้จักการสื่อสารการใช้วาจาการเจรจาในทิศทางที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น เจรจาอะไรก็ตามนะครับคลี่คลายปัญหาอะไรก็ตามก็สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ด้วยความปลอดภัยแม้จะเป็นสถานการณ์ปัญหาที่ยุ่งยากมากมายเกินความสามารถของผู้อื่นก็ตามนะครับแต่ก็ไม่เหลือบาปว่าแรงสำหรับท่านนะครับในการที่จะ ปรับสมดุลในสู่ความ ปลอดภัยและก็มั่นคงต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ 812714 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่าน การได้รับชัยชนะในความสำเร็จนะครับแล้วก็เดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ และก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆโชคชะตาวาสนานะครับของชาววันเสาร์นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับกับความสำเร็จกับการได้รับชัยชนะเข้ามานะครับก็ทำให้โลกทั้งใบนี้นะครับก็เป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับที่จะทำให้ชาววันเสาร์นั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานของท่านที่มีความเติบโตการได้รับสนับสนุนในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำต่างๆนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เติบโตมากยิ่งขึ้นกับตำแหน่งที่ดีหรือระดับเงินเดือนขั้นเงินเดือนที่ดีกว่าเดิมนะครับในธุรกิจส่วนตัวที่มีการพัฒนาขยายความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผลทางด้านเกษตรกรรมก็ตามธุรกิจต่างๆไม่ว่าธุรกิจการทัวร์การท่องเที่ยวธุรกิจทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับก็ทำให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะทำให้ชาววันเสาร์เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลให้การเงินของชาววันเสาร์นั้นเติบโต อย่างรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้อาจจะมีโอกาสดีๆทางเส้นทางการเงินนะครับที่เข้ามาให้ท่านได้รับโอกาสกับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับที่บางท่านหลายๆท่านนะครับที่จะมีโอกาสปิดบัญชีอะไรบางอย่างนะครับถ้าว่าท่านมี เกี่ยวกับการชำระอะไรเป็นระยะระยะเป็นงวดๆอะไรต่างๆนะครับที่จะมีเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเข้ามาหรือใครที่รอคอยในเรื่องของ ผลประโยชน์ทางมรดกทรัพย์สินอะไรต่างๆนะครับซึ่งบางท่านก็จะเกี่ยวข้องกับการต่อสู้เกี่ยวกับทางกฎหมายอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่านรับชัยชนะได้รับผลตอบรับเข้ามากับส่วนแบ่งกับผลประโยชน์มรดกทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรืออสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆนะครับหรือในเรื่องของการเสี่ยงดวงนะครับวันนี้ชาววันเสาร์หลายๆท่านก็จะมีโอกาสนะครับเข้ามาให้ท่านได้รับผลประโยชน์ เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดหลายๆท่านนะครับก็บางทีก็ยังอยู่กับสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับแต่ใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็จะมีสถานการณ์ของการเดินทางนะครับไปพบกับใครสักคนหนึ่งนะครับในที่สาธารณะในที่ชุมชนหรืออาจจะไปพบกับชาวต่างชาตินะครับหรือบางทีก็ชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะเดินทางมาพบมาสร้างความผูกพันในเกิดขึ้นที่จะพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นี้สู่คู่เหมาะสมกิ่งทองใบหยกคู่รักคู่ครองที่ดีในอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลนะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยความมั่นคงนะครับแล้วก็ดูแลกันด้วยความอบอุ่นด้วยความหวานด้วยความโรแมนติกนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลให้มีทิศทางแห่งชัยชนะในความสัมพันธ์เดินหน้าพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ไปที่สำหรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับสถานการณ์เก่าๆนะครับที่อาจจะนำกลับมาสร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์นะครับในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการงานนะครับหรือเส้นทางทางการเงินนะครับรายได้เส้นทางเก่าๆหรือในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับที่อาจจะเคยจางหายไปแล้วที่อาจจะย้อนกลับมาสร้างโอกาสของการเริ่มต้นให้มีชีวิตชีวาใหม่เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ 610216 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ